ขอประท้วงผอ.โต้ง
ว่าไง
จกภาษาภาคกลางคืออะไรครับ
โอ้ยมันเป็นภาษาอังกฤษ
เพราะว่าเยาวชนเราก็มา มาด้วยนะครับผม
จอร์ดเพื่อนรัก
จกคือล้วงนะครับ
จอร์ดจอร์ดจอร์ดเรียนเชิญก่อนเมาแล้วมั้งน่ะไม่รู้เรื่องเลย จอร์ด จอร์ดเพื่อนจอร์ด เพื่อนจอร์ดเชิญทางนี้หน่อยครับมามามอบความสุขและมอบของรางวัลให้กับเพื่อนหน่อยมาจกหน่อยครับ
ท่าน ท่านที่ไม่เคยเห็นบ่อยๆนะครับท่านผอ.โต้ง และก็แอนด็อกเตอร์เนี่ยจะ เรียกท่านมาให้จับรางวัลนะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นเห็นหน้าเห็นตาครับผม
ครับอ่า จับจกครับ ต่อไปเป็นอะไรครับเอ๋ มันคืออะไรอ่ะ หม้อหุงข้าวนะครับขอบคุณมากนะครับคุณจอร์จนะครับ สำหรับคำว่าจกนั้นเป็นภาษาลาตินอเมริกันนะครับแปลว่าล้วงล้วงให้ลึกถ้าถ้าจกเติม s หรือจกแปลว่าล้วงหลายๆครั้งนะครับ
ว้าว
ไม่ได้ ติ๊กอ่านว่าไงนะ
อรรถวุฒิ ชัชวาล
แล้วแล้วติ๊กแล้วติ๊กพูดต่อว่าอะไรนะมันมาด้วยหรือ อึ่งครับอรรถวุฒิชัชวาลครับได้หม้อ มาไหมครับเชิญครับ
โอ้โห
เอาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนสมรสหรือใบหย่าก็ได้ถ้ามีนะครับมารับได้เลยนะครับ อ่า
รถไฟฟ้าจะมาเมืองเลยแล้วนะครับรถไฟฟ้าจะมาเมืองเลยแล้วครับผม
อ่า นี่ทำงานอยู่ที่ อะไรนะเขาเรียก บี บี ที อะไรไม่รู้ เอส เอส เอออะไรนะครับ รถไฟฟ้า ครับโอ้ไม่นี่รับรับจากท่านประธานครับ
นะครับอ่าก็คือขอสอดแทรกในระหว่าง รับรางวัลนะครับสอดแทรกไปด้วยเพื่อจะประหยัดเวลา ก็ขนาดนี้นะครับก็คือ LPK นะครับ
ครับ ครับขอบ อ่ายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
โดยเลยซิตี้นะครับก็มีการแข่งขันนะครับเยาวชนของเราในเรื่องของสิบทีม
อ่าต่อไปเออะไร
นะครับที่ผมจำไม่ผิดตอนนี้ก็คือขาดทุนทรัพย์แล้วทีนี้เราจัดงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยเราควรจะคืนให้กับรุ่นน้องนะครับที่กำลังแข่งขัน
ครับ
นะครับเพื่อจะได้เป็นทุนทรัพย์นะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาต่อไปในในนามของเลยพิทยาคมเดี๋ยวให้ท่านเม้งเพิ่มเติมครับผม
ได้ ครับครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับ เงิน ก็กำลังนับกันอยู่นะครับให้เพื่อนสาวเรากำลังนับนะครับ
ครับครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
โอเค เพื่อนสาวกำลังนับอยู่ ครับเดี๋ยวเอาเพื่อนๆมาอีกนะครับที่เดินทางมาร่วมในวันนี้นะครับสุพจน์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 เชิญเชิญเชิญมาทางนี้เพื่อน อ่าเรียนเชิญนะครับมาจกมาจกครับขอเสียงปรบมือให้สุพจน์ด้วยครับ อ่ามาจกและมอบรางวัลให้กับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ นี่ครับท่าน ครับจกเลยครับจกเพื่อมอบรางวัลให้กับเพื่อนนะครับเป็นอะไรครับเป็นเสื้อยืดนะครับสีเหลืองครับ
เพื่อน
อ้าวไม่ได้มั้งเขียนกับหัวพจน์ อ๋อเราอ่านกับหัวเอง อ่าคุณ ทองรินประสงค์ครับผม บ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดหมู่สองตำบลนาอาน อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับเรียนเชิญเลยนะครับรินครับ
เรียนเชิญครับผมคุณทองลิน
อ่าพจน์มอบเสื้อ จะใส่ได้ไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย เอาไปให้ลูกใส่นะโอเค โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวรินรินรินอย่างนี้เราเชิญจกต่อเลยนะครับจกต่อนะครับนี่เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับ เราไม่กระชับพื้นที่ครับ เราไม่ชอบ คุณ ผมอ่านชื่อคุณไม่ออกครับแต่คุณปอครับผมเรียนเชิญเลยนะครับ คุณปอ
ปลอเชิญเชิญเชิญ
ครับเชิญครับรับมอบเสื้อโอ้โหเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสีขาวนะครับ ครับ อ๋อมาในมาดของ หนุ่มเท่เลยทีเดียวนะครับหันหน้าด้านโน้นครับ เขาให้มอบกับคนนู้น จะมายุ่งอะไรกับคนนี้นู่นเออรับมอบนู่น จะมา ครับขอบคุณมากนะครับเอาเอาละพอแล้วพอละเข้าไปเลยไม่น่าเชิญมาเลย ครับซีดีทีเดียวสี่คน อ้าว ทีเดียวสี่คนจอดจอดทีเดียวสี่คนนะ <laughs> คือว่าถึงใจแต่ว่าทีเดียวสี่คนท่าน ครับขอเชิญ เก่งเก่งเพื่อนรักเก่ง เชิญครับด้านหน้าหน่อยครับโอ้
เราจะเชิญคนที่ไม่ค่อยได้มานะครับ
มามา เชิญเชิญครับเก่งมา
แต่จากนี้ไปจะมาบ่อยๆนะครับ
มาจกให้เพื่อนหน่อย
ไม่ค่อยได้มาไม่ไม่ใช่ว่ามา
ทีเดียวสี่คนเฮาน้ำเลยเด้อหมูสองคน
ไม่ได้มา นะครับผมขออนุญาต
เอาทีเดียวสี่คน มา เดี๋ยวตีบด้วย ตีบช่วยจกสองใบ เก่งสองใบ อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง